สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับแม่ผึ้งร้อยแปด Life ค่ะ วันนี้แม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาทำไข่ยัดไส้กันอีกนะคะเพราะว่า มีท่านผู้ชมเนาะที่ได้เข้ามาชมคลิปของแม่ผึ้งแล้วก็ถามแม่ผึ้งว่าจะสามารถนำไปทอดได้ไหมนะคะ ก็วันนี้เราก็จะมาทำไข่ยัดไส้แบบทอดกันนะคะเพื่อนๆ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะทอดได้ไหมเนาะแม่ผึ้งก็ยังไม่รู้นะเพราะว่าไม่เคยทำนะคะ เคยแต่เอาไปต้มเอาไปนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปย่างกินเนาะแต่ว่าแบบว่าทำแล้วทอดเลยทีเดียวจบทอดแบบสุกแล้วกินได้เลยเนี่ย ไม่ต้องเอาไปย่างอีกแล้วนะ เออจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ วัตถุดิบที่เราต้องเตรียมวันนี้ก็จะมีไข่ไก่นะคะแม่ผึ้งตอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะไข่ไก่สิบห้าฟองนะคะแล้วก็จะมีพริกไทยป่นนะคะ ซอสฟ้าเขียวหรือว่าซีอิ๊วขาวก็ได้เนาะแล้วก็ ไอ้รสดีนะคะแล้วก็มีกรวยมีเชือกนะคะสำหรับมัดเนาะแล้วก็มีไส้นะคะ แม่ผึ้งก็ใช้ไส้อ่อนนะไส้นี้แม่ผึ้งได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆแม่ผึ้งจะไม่ได้ล้างให้เพื่อนๆชมเนาะเพราะว่าแม่ผึ้งทำไปเอ่อสองคลิปเลยเนาะวิธีการล้างไส้ เพื่อนๆสามารถไปชมดูได้ในคลิปที่แม่ผึ้ง ไอ้ทำไข่ยัดไส้แบบแบบต้มนะคะจะมีวิธีล้างไส้ให้แบบละเอียดเลยเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสไข่กันจ้ะ ไข่สิบห้าฟองนะคะก็ปรุงรสตามใจชอบนะก็ไม่มีเป๊ะนะตามชอบเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะใส่รสดีเข้าไป ครึ่งช้อนโต๊ะนะแล้วแต่ชอบนะคะ เอ่อซอสเนาะไม่ได้ตวงนะวันนี้ใส่ไปเลยนะคะกะเอาเนาะไม่เค็มหรอก ประมาณนี้นะคะ หรือว่าใครจะใส่น้ำมันหอยด้วยก็ได้นะแล้วก็พริกไทยจ้ะ พริกไทยป่นเนาะใส่เยอะๆหน่อย ดับคาวนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็ตีจ้ะตีไข่ให้ เข้ากันเนาะ ค่อยๆตีนะเดี๋ยวเขาจะกระเด็นเนาะ นี่นะคะ พอแม่ผึ้งตีไข่ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อไปเราก็จะนำไข่ไปกรองนะคะกรองเอาฟองอากาศออกนะคะนี่เป็นฟองอากาศเนาะ กรองเอาฟองออกนะเพื่อไข่เขาจะได้เนียนขึ้นเนาะ แบบนี้นะ ช้อนเอาฟองออกก็ได้นะคะ ถ้าไม่หมดเนาะ เดี๋ยวเราค่อยเอามากรองใหม่ กรองอีกทีนะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือไข่ที่แม่ผึ้งจะเตรียมกรอกใส่ไส้เนาะ เดี๋ยวเรามากรอกไข่ใส่ไส้กันจ้ะ เราก็จะมีไส้นะคะ ไส้นี้คือไส้ยาวยาวมากเลย นะ แต่ว่าเดี๋ยวแม่ผึ้งจะตัดแบ่งออกนะคะ เพราะว่า เราจะได้กรอกง่ายๆเนาะ อันดับแรกเราก็จะมาผูกปลายไส้ก่อนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ แม่ผึ้งทำไปหลายคลิปเลยเนาะ เหลือไว้ประมาณห้าเซนเนาะ มัดให้แน่นนะคะ ให้แน่นเลยนะ ดูแต่ว่าแน่น เดี๋ยวไข่เขาแตกรั่วได้นะ มัดให้แน่นแบบนี้นะ เชือกยาวก็ตัดออกก่อนนะคะ นำไส้นะคะ ใส่ไส้เอาไว้ในกรวยเนาะ ยัดเข้าไปให้เยอะๆเลยนะ เดี๋ยว เขาจะหลุดนะคะ แบบนี้ กรอกไข่นะคะ ค่อยๆตักเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นฟอง ยังไงเขาก็เป็นฟองคือเก่าอะจ้ะ วันนี้แม่ผึ้งไม่ได้ใส่พริกนะ ถ้าเพื่อนๆชอบใส่พริกเหมือนที่แม่ผึ้งใส่ก็ ใส่ได้เลยนะคะ โอเค เสร็จแล้ว นี่ ต่อไป กรอกไส้เสร็จแล้ว มัด ตัดออกอีกเนาะ ไข่ก็จะนุ่มๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ยายเขาแน่นมากตึงมากนะ เพราะว่าเขาจะต้องมีพื้นที่สำหรับการฟูนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดกันจ้าเพื่อนๆ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทอดไส้กันนะคะเพื่อนๆ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนหน่อยๆนิดๆนะคะ ไม่ต้องร้อนมากแค่เป็นฟอง เขาลอยขึ้นมาเนาะ เราก็ใส่ใบเตยนะคะ เนี่ยเดือดประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ไข่ไปเลยจ้ะ ใส่ไข่ลงไปทอดเลยนะ ลดไฟลงนะคะ ลดให้อ่อนที่สุดนะ ไฟอ่อนประมาณนี้นะคะ พลิกจ้ะ ตอนนี้เจ็ดนาทีผ่านไปนะคะ แม่ผึ้งทอดไส้ครบเวลา สิบนาทีแล้วนะแม่ผึ้งก็จะ ปิดไฟแล้วนะคะ แม่ผึ้งได้ทอดไส้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆแม่ผึ้งสามารถทอดได้ แค่สิบนาทีนะอืมเพราะว่า ถ้าทอดนานกว่านี้นะคะน้ำมันเขาก็จะเดือดขึ้นแบบว่าร้อนถึงว่าเราจะไม่ได้เร่งไฟแต่ว่าไฟ กระทะน้ำมันเขาก็จะร้อนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแล้วก็ ในที่สุดไส้ก็แตกนะคะ น้ำมันร้อนเกินไปนะคะไส้แตกนะ ลดไฟลงอีกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาอาจจะแน่นเนาะเขาพองนะคะหรือว่าเราอาจจะต้อง แบบว่ากรอกไส้แบบหลวมๆก็ถึงจะไม่แตกนะคะ ถ้าใครจะทำก็ ต้องกรอกไส้ให้หลวมๆนะคะจะได้ไม่แตกนะแต่อันนี้ ไส้แตกนะคะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะหั่นไส้ที่แม่ผึ้งทอดให้เพื่อนๆชมนะว่าที่แม่ผึ้งไอ้ ทอดไปสิบนาทีเขาจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ผึ้งจะหั่นให้เพื่อนๆดูเนาะ ไส้สุกนะคะสิบนาทีคือ ไข่สุกนะคะ แต่ว่าไส้เขาก็จะยังไม่สุกเนาะเขาก็จะเหนียวเนาะเพราะว่าไส้เขามีความเหนียวอยู่แล้วแต่ถ้าเราอยากจะ ทอดให้เขากรอบนะคะเราก็จะ ตัดเป็นท่อนนะเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ พอดีคำเราจะไปกินกับ น้ำจิ้มหรือว่าไปทำกับข้าวหรือเอาไปทำอะไรเนาะ เราก็ตัดหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมัน นะคะแล้วก็ใส่ไปทอดเลยจ้ะ แต่พอเราทอดแบบนี้นะคะทอดยังไงก็ทอดไปเลยจ้า ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ตักออกเนาะ หรือไม่เราก็จะตัดเป็นท่อนยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วเอาไปทอดนะคะเพื่อนๆ ต้องทอดไฟอ่อนเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆ เราก็อย่าทอดไฟแรงมากเนาะ เขาอาจจะแตกได้นะคะ เราจะตัดสั้นยาวประมาณนี้ ประมาณนี้ หรือว่าประมาณนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆจะทอดขายหรือว่าอะไรนะ เขาก็จะเป็นเหมือนไส้กรอกอะเนาะ นี่นะคะ จะฟูออกข้างๆเนาะ แบบนี้นะคะ
เหมือนดัมเบล
มันต้องแบบ
ที่ยกน้ำหนัก
เราก็ค่อยๆทอดไปนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเอากรอบมากกรอบน้อยก็แล้วแต่เลยนะคะ แม่ผึ้งจะทอดประมาณนี้เนาะ แม่ผึ้งก็สามารถทำได้ประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะทำแบบไหนนะคะ ก็ปรับเปลี่ยนวิธีการทำได้ตามใจชอบเลยเนาะ ก็วันนี้แม่ผึ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าคลิปวิดีโอนี้เป็นเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ก็ขอกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ผึ้งร้อยแปด Life ด้วยนะคะ แม่ผึ้งจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ทำให้ชมแล้วนะคะ